นะพ่อเมื่อสุริโยเคนบัว ลำผ้าฟ้าหุงตะผ้ามุงมาดนาคันลาเจ้าจางไป นะเสร็จเรียบร้อยพามก็จากพ่อยนีมอบไม่ตีดวงจิตเขียดบ่ลืมคำบอนขันเอาขึ้นไปห้องเสียมพี่นครราชสิไปทุนพมานไทย ให้คงโหนสัวประการ นะสิไปบอกว่าท่านได้ต้อนรับปานใส่พญาเสียนสนใจสิเสือนสมย่อย่องจากประธานของให้ เป็นนาหลังวันอันบักใหญ่นี่ยังเอานี่อยู่ป่าไม้ เงินสินสายกำบ่มี ขั้นบ่ได้ครั้งนี้ครั้งใหม่ก็ยังมีอันคุณงามความดีแม่นบ่ลืมลงสิ้นพามนาล่วงลิ้นหลายประการก่อยก้าวในพันบอกแก่เจ้าว่าทางเขาสู่ดง นะให้พามขึ้นโคกคงตรงใส่ผู้เขาไปตามเล่าตามดอนบอนเห็นเป็นคาน มีทั้งผู้ผาคันตันตาลันซองสักกุณหำห่วงคันดังกองสาตันไพ นะสารพัดคันหมูไม่อันน้อยใหญ่เป็นท่านมีมักท่านแค่ไฟให้ค่อยกินตั้งเขา กกกระเดาลายต้นกกกระโดนลายซ้ำมีต้นสูงต้นต่ำกับทั้งมีม่วงพร้อมคันไหลหล่นว่าอินเลียง นะนอกจากต้นคันมุนนี่ก็มีอยู่หลายแนวเกิดเป็นแถวในดงให้ย่างตรงไปนา เมียสุมผู้ไม่มากว่าอ้วนทุ่มมาไม่มากเดือมีหอดสร้างหอดเสืออยู่ในดงด้านดาวอันทั้งเขาบอนสิมไป ไผบ่เคยเดินเขาดงเล่าแสนเรามีทั้งผีเปลี่ยนเป้าตาพามเท่าจง เราวังมีหรือสีโยยังในระหว่างทางเสียมไป เพื่อหนักเป็นชีพให้แวมไปยามทานอัจจุตาลือสีเพื่อหนักหนาวในหันตันดอยบนเสียมพานจะลืมไปแวะทานพ่อใดขันพักแห้ง นะพ่อแต่หัวแจมแจ้งพามกะเล่าเดินดงไปตามพงไพนาป่าดงคันเดินดาวคิดเห็นสาวนางลาอมิตตาน้อยอ่อนยามจะนอนอยู่บ้านข้านิ่งอายเนียมบอนนอหรือจะไปพบพ่อ ขันสู้ไม่ใช่งามบ่สงสารตาพามผู้รุ่งเดินดงดาว บอมพ้องข้าวตาเท่ากับหัวใจไว้วันคิดถึงแม่ดวงจันทร์มันแสนเศร้าราโอ้อามิตาตาเจ้าเลื่อมพี่แล้วหรือยังตาดังเงย นะเขียนไปหลังมานามพามนากระแสนโศกขึ้นไปโคกคอยคอยใจลังหอยห่วงใจลัง เดินไปบ่ได้ยางพักผ่อนขันเศร้าหยดจนงาไหลไข่มุดได้เท้าเสส้นลมได้ยินลมผ่านไม่ ใบตองกองสนันจักกะจะน้ำมองกันเดินได้ทางเดินดู แต่ยินนกยินโจมันห้องอยู่กลางดงมาเม่นเสียงนุ่งลักได้แดนนำมาเอินตามพำเหมือนกันแน่สิ่งลิงโดดจนลืมยางว่าเม่นนางขนาดน้อยมานำเอินกันแนววอน นะ สวยสวยมาแดดแห้งงอนแห้งก่อนอยู่กลางเขานกกาเว้ากะวอนเสียงกะวอนใจหิวลาเห็นภูเขาตันนาข้ามพามจนว่าสันเป็นอัศจรรย์นาปุมาปากเบา น้ำเจ้ากามบ่มีพอดีใน ขันหอดดันพระฤาษีองค์มุนีเพียนพุทธศาสตสินเน่าคางท่านได้บำเพ็ญสร้างศีลธรรมอยู่ในป่าสุยสักโกบริสาประนมนิ้วขึ้นใส่หัว นะอันว่าขวาตาเท่าก็เน่าไพ่ใจเที่ยงจัดเสบียงรับตอนตาพามเท่าควรสุนแนวพามได้กินอิ่มแล้วพักอยู่หนึ่งราตรีอจุตาเลือสีได้แบ่งปันนอพลไม่ฉันขอโยติกามไว้ พามมานาเดินป่าจุนลาพ้น35พระคาถา พันละนา ป่าไม่น้อยกันจมแล้วให้เตียงของแม่นทรง กันสั้นดอกน้ำนาสา ธ จุลพล35พระคาถานิธิตาปัดนี้ขึ้นกันมหาพลเด้อโยมพ่อโยมแม่80พระคาถาพันละนาปาไม่ใหญ่ขอนิมนต์ครับ